มาดูแมวเล่นกับหนูนะฮะ เนี่ยแมวเล่นกับหนู ไม่ไปไหนดูนะหนูก็ไม่ไปนะหนู มันจะไหนวะ ไปแล้ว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 โอ้ยวิ่ง เอา จะเร็วไว้ได้ไงเร็วกว่าแมวได้ไงดู คาบไปแล้วคาบไปแล้ว คาบแล้วก็ปล่อยนะ หนูตัวเล็กๆเองน่าสงสารมากเลย มึงก็ทำไปได้เนาะ ปล่อยมา ไปเร็ว ปล่อยเร็ว ไม่ปล่อยฮะ มันอาจจะไปหาลูกหาเมียมันก็ได้โอ้โหมึงก็ปล่อยมา ไอ้เหมียว ปล่อยไปเลยมึงอะ เขาไม่ลูกไม่เมียเหมือนกันโธ่ไอ้นี่ ฟังมึงนี่เวลาพูดนะ แน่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  เฮ้ย จะไปนั้นทำไมอ่ะ ปล่อยมันปล่อยมันปล่อย ปล่อย ขึ้นต้นไม้เลยขึ้นต้นไม้เลยหนูเร็วเร็ว ขึ้นไม้เลยขึ้นไม้เลยนั่นแหละปล่อย เอ้ยปล่อยมันปล่อยมัน ไอ้นี่ บอกให้ปล่อยไม่ยอมปล่อย เอ้ย ไปมาเนาะ ไป ปล่อยมัน ปล่อยให้เขาไป ปล่อยมันไป ไปเลย ไปไปไปนี่ ไง <laughs> มีแมวอีกตัวหนึ่งอะอยู่ข้างบน ท้องด้วยนะตัวนี้น่าจะท้อง มองมองมองท้องฮะ <laughs> แมวตัวนี้น่าจะท้องอยู่ ไอ้ ดูดิ ไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่งมาหาแมวเนาะ มึงก็วิ่งไปทางอื่นไม่ได้ไง หนูอยู่นี่นะหนูอยู่นี่ วิ่งไปหากันฮะวิ่งไปหาหนู แมว ยังจะวิ่งหากันอีก มันเป็นเพื่อนกันฮะ หนูกับแมวมันเป็นเพื่อนกัน เฮ้ย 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 ไล่มันหนีละ ส่วนหนูตัวนี้นะ เดี๋ยวเอาหนูหนีก่อน เหี้ย นะ ไปไหนก็ไม่ไป ไปดิมึง เนี่ยละ ช่วยมึงได้แค่นี้นะ ไหนเราไม่รู้ ไปแล้วมั้ง แค่นี้แหละ